หนูใหญ่ครับหนูพุกใหญ่ครับพี่ น้อง
Success success
ค่าค่า
ลูกคนแบบเครือกขี้เถ้าครับผม สูตรบ้านบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน สุดยอดพี่น้อง มันครับ
อืม มันน่าเกลียดเลยเนาะ
สวัสดีครับ Kiatnamkin ครับวันนี้ครับ วันนี้บรรยากาศหนาวๆครับพี่น้องครับตอนแรง ประมาณจะเวลาประมาณสองสามทุ่มเลยวันนี้ อยู่กับ นายพรานครับผม พี่ตองกับน้องล็อก น้องล็อกครับ เพิ่นที่พากันไปเพิ่นใส่ใส่อย่าง
ใส่บวงหนูครับ
ใส่บ่วงหนูไว้เนาะเพิ่นพากันไปยามมานี่ครับ นายพรานมันว่าใส่ประมาณ จากหลัง
ร้อยครับสิได้จักตัว
ร้อยหลัง เนาะร้อยหลังว่าสิได้จากตัว ติดตามชมครับติดตามชมครับกำลังสิไปครับ
รู้เขาเป็น
โอ้ บรรยากาศหก ใส่น้ำคันนาครับพี่น้องครับใส่น้ำ ใส่อยู่หน้าได้บริใส่อยู่ป้าได้
หนาวๆนี่มีแต่ไส้โสดเนาะหาอยู่หากินเนาะ
แม่น
หยิบโต๊ะและปีบ่มีบ่ผู้โสดผู้สาวก็ได้
เอา จำได้อยู่บ่ หลังแรกอยู่เฉย
หาหาเอาตารางมาถึก
ไม่ได้หมายไว้บ่
ลามไปเลยเนาะ สามสี่โอ้คืออยู่บ่คือมื้อนี้
โอ้ติดแล้วครับติดแล้ว ดังแรกของแรกโอ้โห ดำกันมั้ง
บ่แม่นบ่แม่น
บ่
โตสับนี้เนาะกูเด้อครับนี่
โอ้โห
อ๋อ เนี่ยพี่น้อง
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้โห
โอ้
สุดยอดอันนี้
ยตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ฟุกแท้วันนี้ครับนี่
อีดำบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง ป๊อดพี่น้องตัวใหญ่แท้อันนี้
ดำดำยาดำ หมดแซ่บว้าว
ป๊อด
ในการในการครับ
โคตรแล้วอันนี้
หมานหมานครับหมานหมาน ฮะ นี่ก็ได้ก็ โอ้ มือนี้คือหมานครับท่าน
โอ้
โอ้อันนี้ก็ได้ครับ
แมวนี่ยังนี่ แมววะพี่น้องเอ้ย
ดำนี่เฮ็ดได้
นั่นหยุด
ได้ได้ได้ ได้ มันที่งามเลยสุด
เบิ้งเลย นั่น
ลามยะ
ล็อกไหมล็อก ล็อก
หืม
เอาเอาดำทีนั้น
เอาละแม่
เว้ย
มันบ่กัดค่อยมันยังบ่กัด รอดเนาะ
สุดยอดครับ
อ๋อเอาไป
มือนี่
อืมลึก
สุดยอดสุดยอดเลย
มันอยู่แล้วลุงต้องเอาเลยดำฮะ
ลำยะ
พอละบ่พอกินแล้วปะเมื่อ
บ้าบ้าบ้าได้มาแล้ว ไม่ผิดหวังครับวันนี้ไม่ผิดหวังไม่ผิด
โอ้
ลึกพี่น้องเลย
หวัง โอ้ย
หนูใหญ่ครับหนูคุกใหญ่ครับพี่ น้อง
success success
ค่าค่า
พี่น้องเอ้ย
ค่าละครั้ง
เอาไปขังก็ได้
ข้างกันได้
เอาไว้มีแหยงดิ
ทางน้ำแข็งเขาเอาขึ้นไปขังก่อนเนาะ
ขึ้นไปเอาแหยงบ่
ลอกเดียวกันมั้งนี่บอกพวกเดียวกัน
ยังพอดิ
นึกว่าพอ
หา หาอย่างซาก็ด่าอีกแปดสิบกับพี่น้องโอ
บ่ได้ว่าขี้คุยครับ
ย
บ่ได้พออันเท้า
ไม่ได้โม
สุดยอดสุดยอด้สุดยอดวันนี้โอ้โห
ด่าครับ
ไปเอาไปขังไว้ก่อนไป
เกียรติ ทำให้ผิดหวังครับพี่น้อง
พูดแล้วพี่น้องเอ้ย โดนสำเมียว
ไป
ไปขังครับไปขังก้นครับตัวนี้
ไปเอาไอ้เกียรเอาขังไป
ไป
เนาะ
นี่ครับใกล้ๆบ้านนี่ครับผม ใกล้ๆบ้านนี่ครับบ้านอยู่บ้างนี่ครับ ไม่ได้ไปหากินไก่ได้พี่น้องเอ้ยใกล้เงินนี่ครับผม ใกล้นี่ ก็ยังมีหนูอยู่
ไหน นี่นะ มึงเลยนี่
โอ้ย ด่าหมานะครับเด้อ
บ้า เดี๋ยวเดี๋ยวกูมึงเลย
หาให้เจ้าของบ่เห็นได้บ่
ไปย่างความไปเร็วความไปเร็ว ไปยัง
หนูเละ
โอ้ตัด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 
ว้าว แต้มสามแต้มสามมี
โอ้ โอ้
มีตัว
ตัดเลยตัดเลยตัดเร็ว ตัดได้ไหม
ว้าว
มันจะตายฮะ โอ้ตัดเลย
สามตัวสามว้าวคุยได้แล้วพันล็อกพันล็อก
บ่อยากสิคุยวะ
เอาใส่ใส่เป็นเกือบเลย โอ้ยเป็นอย่างเกือบในกระสอบนี่ มันออกนี่ รถออกนี่
เป็นได เปิดบ่ได้กี่คุย เปิดจบก่อนคุย
ได้การ
อยากสิคุยบ้าพี่น้องเอ้ย
จังสิ พูดดำมาทีหลังดำกันเลย
ก็ได้คือกัน
มันใส่มาใส่มันได้บุ้ง
ดำอย่าหอมห้องลูกนะ
นี่ครับ ยามเรียบร้อยครับผมรอบแรก รอบเช้าผมบริมานำครับผมสรุปรอบแรกได้เท่าไหร่ ไอ้ตอง
โอ้ แมวคืออยู่ในถังนี้นี่
รอบแรกครับได้สามตัว อืม ตัวเป็นครับตัวเป็นสองตัวครับผม
โอ้ โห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 
ไป
ค่อยๆเลย
ได้ตัวเป็นสองตัวครับ
รุ่น รุ่นเดียวกันนะ ว่าตัวนั้นใหญ่กว่า
อุ้ยอุลูดอุลูดอยู่เลย
ปิดครับปิดครับเดี๋ยว เดี๋ยวอีดำจะเข้าไป <laughs> เข้าไปแจมเลยอีดำ
ตัวนี้เลยเอามัน
อีกตัวนึงครับโอ้ตัวนี้เสียตายเลยครับตัวนี้
เสียชีวิตครับปั๊มหัวใจบุขึ้นตัวนี้
เสียชีวิตครับ
ตัวนี้จะกินก่อนครับเย็นนี้
จัดการครับนี่
แซ่บ
อืมยิงกับตำแตงน้องตำแตงไว้ท่าเลยคุณแสดงว่าสิได้หนูนี่ตำไว้ท่า
ตำมักแตงก้อยกุ้ง
ก้อยกุ้งว้าวในการในการมานี่จังสิ โอเคครับ ครับเบิ้งครับ
เจ็ด
ว้าว
ห้าสองทุ่ม
ลูกคนครับพี่น้องเจ็บมือเด้เพื่อนว่า
ลูกคนแบบบ้านๆครับ
เจ็บมือเด้ไปพึงได้หลายได้คู่มือนะจนค้านลก
ห้าสองทุ่มสิบนาที
ยังเลาะได้ ประมาณสามสิบนาทีเนาะครับเนาะ วันนี้แหละได้หนูสามตัวก็ สู้ว่าหมานแหงครับมันนี้ ได้ตัวใหญ่ครับตัวพอรุ่นเดียวกันนี่ต่างหาก
อ่านไม่เข้าหนูนี่ กินบุกิน
กินกินธรรมดาได้กูฮะ
ใส่
น้ำแดงนมปุ่น บำรุงร่างกายแน่บ่แม่นกินแต่เหล้า รั่วธรรมะ
อืมโอ้บาดว่าจะคนข้างๆเนาะ
เขาจะไปกินว่ะ
ลูกคนแบบเครือขี้เถ้าครับผม สูตรบ้านบ้าน ภูมิปัญญาชาวบ้าน บ่ต้องต้มน้ำบ่ต้องใส่เทียนครับผม ขี้เถ้าไฟครับ
ได้แค่ไปท้ายทำบ่ทันไอ้ตอนไอ้มันทึกบวง น้องอี อี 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 โอ้แน่นอนเลยนี่
เดี๋ยว มึงมาถ่ายเลยคือเปิดมึงเวทมึงถ่ายในในถัง
บอกเออ ฟอสแน่นอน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 ครับแต่ตัวนี้เท่าไหร่ครับประมาณจะจะฮอตบอกห้าขีด
กว่าครับ
หกขีด
ตัวนี้อยากเจ็ดขีดแปดขีดนะครับ
บอกโอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน มื้อนี้ก็เออันยองกินซ่ากัดสิว่าสิโอพ่นเนาะโอพ่นเนาะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ว่านำ
นี่ โอ้ยแน่นอนเลยว่ะ
วันนี้ครัวระยำของเรา
กลัวเลยยำ
นอนเลยครับครัวระยำของเรานอนแล้วครับต้องจัดการเองวันนี้ครับ
โอ้แน่นอนแน่นอนแน่นอน
โอ้ย
มื้อมึงก็ใส่เอามากินไหมเดี๋ยว
เป็นไหนเจียวเจียว
พอเลยมั้ง
มาเลยมาเลยมาเลย
เราบังคับบังคับให้กู <laughs> ไปกลับไปเอาไปกองไม่เลย
มันอยู่ไหนเออ
มาก็มันเป็นไหลหวังกันเดียว
เอา ไม่โซโหมัน
ของแท้ คนเวอร์นี่สัญญาณมี
ปิ้งคานี่เลย
ปิ้งนั่นนี่เลยบอกบ่ต้องออกบ่นี่
ใช่บ่ต้องออกอืมปิ้งปิ้งคานี่เลยเออบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้อง
นี่ได้หมิ่นได้นี่
บ่บ่บ่มัน
ป๊อก
ฮะล้างเลยสัก
มือเราว่ามันพ่อหูฟังเนอะ
ที่โพดนะนรกมันดำครับ
เอาเงี้ยวมันออกก็ได้
ที่โพดมัน
มุยพวกเงี้ยว
เนี่ยค่อยก็บ่มี
บ่เป็นหยังซะโอ้เลยเอาเอาเลย
ล็อกแล้วลูกพี่กูล็อกแล้ว กินข้าวก่อนลูกพี่
ขี้อ่อนมันนี่จะสิกินอยู่บ่
ครับครับเลย
กิน
มึงไปส่งกูเด้อ
เออ
มึงไปส่งกูเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ไปนี่ก็เดินไปนึง
ไปใส่
ก็มีกูถามสาว
เป็นเป็นสาวเด็กน้อยอยู่หน้าเพื่อนมันว่า
ก็มาในพานล็อกมือกันดิ เจ็ด ในพานล็อกก็มาเหมือนกันมันมีตัวหนึ่ง
ส่วนหางครับส่วนหางครับพี่น้องเลย อือหือมันนะมัน ทุกส่วนกินได้หมดครับพี่น้องอือหือ บ่กินแต่ขนครับผม ตรงนั้นกินหมดครับ เสียครับ นี่แค่น้ำย่อยครับ หาง นี่ยังหมดสุกครับผม ฟังเสียงฟังเสียง ครัวระยำจำใจครับแต่เจ๊ใจวันนี้ไม่ตื่นครับผม เพิ่นนอนแล้วครับวันนี้ มันสำเร็จครับมันสดๆ ตื่นขึ้นมาได้ครับครัวระยำจำใจของเราครับอือหือทนเสียงรบเราไม่ไหว เพิ่นนอนเลยเพิ่นตื่นมา ตำมาหุ้งให้กินครับโอ้โหแกมกับปิ้งหนู นับถือน้ำใจยี่ลีครับ ครัวระยำจำใจ สามทุ่มเองบ่ ป่านนี้
สามทุ่มสี่
สามทุ่ม ยามหนาวนี่สามทุ่มป่านหกทุ่มนี่แม่นบ่เจ๊ งาน <laughs> เครื่องฟังเสียงแม่น <laughs> พอใจไปเลยจำใจครับผม <laughs>
ลืมใส่ผงชูรสมาจับตกเครื่องจำ ยิ้มนึกว่าตำหุ่งดิ
เยี่ยมยังปลุกขึ้นมาตั้มเนาะ
รถตำหมูเซฟจะนุ่งงอเท
ประจำใจแม่นความเราหรือ แม่นความซื่อขวยครัวย่อมจำใจตำ
ไม่ได้ใส่หรอ
สุดยอด ได้กินเลยสุดยอดเลย ฝีมือไม่เคยตกครับ สโลแกน
ก็ใช่เลย
ได้ได้ได้จังสิโอเคครับขอบคุณครับ เจ๊ใจของเรา จากครัวระยำจำใจครับผม นี่แหละเราจะกินกับหนูวันนี้ครับ จะบอกเลยปุ๊กมาตามนอนต้นนี่ <laughs> ขอบคุณมากมายครับ
บอกล็อกเลย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
ส่งให้กินกินก็ใส่มือมันก็เดี๋ยวมัน โอ้
ครับ ครับครับครับ
โอ้อันนี้จองตับอันนี้
ตับมันอันนี้
เฮ้ย ครับครับ
ลงไปล็อกมันล็อกลึกไปผู้เดียวไว้
ครับครับ
ดีกว่าต้องอบผลอบผลอบอบอบสุกทางน้อง
คือคือที่ไส้คือไส้ฮักอะไร
ไอ้แกตอนก็ ตอนก็
สัญญากินซะ
เขาเปลี่ยนซองเลยเด้อตรงนี้เด้อเขาไป Kiatnamkin มึนเลยเด้อ
นี่ ครัวระยำของเราตื่นมาตำให้ครับนี่
ทำยาไปนอนโต๊ะอีกเหรอ
จะไม่ไปนอนโต๊ะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวชีเจอตำไม่แล้ววะ เอ้า ในพานมากินบ่นี่ไอ้ตอง
เฮ้ยถึงประทันเพื่อนหรอก อันนี้เซฟอยู่มันบอกห้าวโอ้ย
นี่ สุดยอดมัน
ป้ามันไหนกันกระโดดนี่
โอ้โห
เนื้อมัน
อยากให้กินไปเพราะท่านผู้ชมเด้กินมันนี่
โอ้อยากให้พี่น้องมากินน้ำเด้
ครับผม เป็นอายหมดเลยเนาะ
อันยองกินซ่าจากน้อยเลยเนาะ
ก็มีไปเกิดแล้วอันยองกินซ่า
นี่มันยัง ก้อยกุ้งบ่
ก้อยกุ้ง
ตำแตงครับ นี่ตำหุ้ง โอ้ยปัน หนังหมูเลย
อืมคักอีกตัวนี้ไงไงไง
จะได้ฝีมือ
อืม
อยากให้ลงมือเองบอกแล้ว
บอก
ที่ตะบล็อกเมื่อคืนนี่ไปใส่ไปหนูเนาะ
เนาะ มาแซ่บเลย อืมโคตรโพ่มกโม่มกแต่ง ครับ แซ่บแซ่บแซ่บ
ที่ไหนต้องมีอันยอง
อืม
กินซาทุกที่
อืม
นี่กินแบบ สงบเสงี่ยมเจียมตนให้มันนี่
จักนอน
บ่อ๋อ
เราแดงมากลุ่มนั้นก็เงื่อมง่วงกับมันนอนแหละ
อืมครับ ครับไปกินตัวนี้เด้อ ปีนี้
หมายถึงว่าใครใครไม่ได้กินไป
ขี้บออกเงียบออกเลยแหละปีนี้
แม่ ยอมรับว่าตัวใหญ่เลย
อืมแซ่บ
อืม มันแบบน่าเกลียดเลยเนาะมันมันยะมันยังเลยเนาะมึงเนาะ
ครับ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 
เข้ากันเย็นครับขนาดดึกเลย
อ๋อ
เข้ากันบ่เข้ากันบ่นี่กระตำหุ้ง
เข้ากันดี
เข้ากันลิ
บ่ต้องตำเจียว
อืม
ตรงตรงเจ้า หัวโป๊กเงี้ย
อืม ดีว่าไอ้อย่างนะเขาเอิ้นมันเนาะ ของแท้ เนื้อเป็นเนื้อหนูเป็นหนู เออ แซ่บ หาให้คู่มือเด้อจะมากิน
รอ รอบรอบเด็กอีกบ่รอบเช้า
สปอนเซอร์มันค่าสปอนเซอร์เดี๋ยวแล้วสปอนเซอร์อันอันยองอยากกันที่ที่อยู่เลยอันอันยองเลย
กูเบื่อ กูแซ่บ แต่บไดกินมื้อนี้ ผิดหวังเลย
หลังมันเนื้อล้วนๆเลย สันหลังเนื้อล้วนเลยเนื้อสั่นเนาะ
เนื้อสันวันดีนี่
อืม อื่นเขาสิอ้อมอันน่ะตัวน่ะ
อืม
บอก
อืมเขาถอนคนไว้เขาสิอ้อมอื่น
อ๋อ ปืนปืนเขาไปใส่มาได้
อืม อืมครับ อืมอืม
ได้บ่
อืม
หนังเลยหนัง
ทึกใจเลย
ทึกตัวนี้ตัวนี้ทึกคักเลย แทบไง ไงแต่มันมัน ขี้มันก็คักเลย
นี่ว่าสมัยยังบ้าบ่
อืม
อื้อหือ จักแซ่บบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย
หนังบ่นี่ หนังเลย
หนัง
สามชั้น
หนัง
บ่
ฟันหมูเนาะ
อืม ครับ อืมไปไปกินตัวนี้ กระเพาะตายเลย
ตัวมือให้ติ๊ก ตัวมือให้เซฟเลย
ว่า ฟ้าตัวนี้คักเลย ถ้าแบบไปกินตัวนี้จะเพาตาย เฮ้ยคักกระดักกระโดดงโมมักแต่ง อืม เจ้าครับ มันก็ดี
อืมพี่น้องครับเหลือสำนี้ครับ นั่น เหลือแต่หัวยังมีเนื้อนะครับอื้อหือเห็นหมดเนื้อ ได้มื้อหมานี้ได้ตัวใหญ่เลยครับ ช่อง Kiatnamkin โชคดีเลยมื้อนี้ อืม
มาเจอไอ้อันยองกินซะอีกวันนี้บ้า
เดี๋ยวจะสร้างความครับผม ได้การครับเพิ่นกินแซ่บแซ่บเพิ่นเพิ่น
อันยองกินซะครับ
กินแต่แซ่บนะยอมรับเลยเพิ่น
คักคักคัก
ครับ
กินหนู
อืมครับผม
ไม่ได้กินหมู ชอบเลย
ต้องขอบคุณครับ พี่ต๋องของเราครับพานต๋อง ฝีมือสุดยอด แล้วก็ขอบคุณ ผู้เพิ่นนอนครับ
นอน
เจ๊ระยำ จำใจ
กลัวจำใจ
อืมครัวระยำจำใจครับ ลุกขึ้นมาตำกุ้งให้กินครับอืม แล้วก็ ขอบคุณพี่อันยองครับมาประจำครับ
เลยครับ
อื้อหือ
อันยองกินซะ
แซ่บเพิ่นกินเพิ่นกินเป็นแต่แซ่บเลยมีน้องเข้าท่าครับ ครับผมสำหรับ Kiatnamkin มื้อนี้ครับ ขอปิดคลิปไปแค่นี้ครับพี่น้องลาไปก่อนเด้อครับ
บ๊ายบาย